เสน่ห์แสนรัก ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ความห่างเหิน พัชชาริดาจัดการส่งกล่องความทรงจำเก่าๆ ของภัทรมนกลับคืนให้เจ้าของในวันถัดมา เจ้าของกล่องตัวจริงถึงกับกรีดร้องลั่นห้องทำงานอย่างลืมตัว เมื่อได้เห็นภาพถ่าย อันแสนหวานของสองสามีภรรยา และยิ่งโกรธจัด เมื่อได้ฟังเสียงจีรายุ และน้ำเสียงเยาะเย้ยของพัชชาริดาใน ไอพอด แม้จะโกรธมากเท่าไร แต่หญิงสาวก็ไม่สามารถทำอะไรได้ จึงได้แต่คาดโทษ คนส่งมาอย่างแค้นใจ ฝากไว้ก่อนเถอะนางตัวดี อย่าเผลอก็แล้วกัน ฉันจะเอาคืนแกให้สาสมเลยคอยดู จากที่ต้องการแย่งคนรักคืน ตอนนี้กลับกลายเป็นการแก้แค้นไปโดยปริยาย มือเรียวสวย ขยำรูปที่พัชชาริดาส่งมาให้ด้วยแรงอารมณ์ ด้านพัชชาริดา เมื่อบอกให้จีรายุทราบถึงความต้องการของตนเอง หญิงสาวก็รีบสะสางงานทั้งหมดให้เรียบร้อย ก่อนไปล่ำลาเพื่อนร่วมงานที่บริษัทอย่างเป็นทางการ ไปนานแบบนี้ คุณยุก็คิดถึงแย่สิจ้าหนูแสน เจ๊แมนกระซิบข้างหูหญิงสาวเบาๆ พัชชาริดาจึงยิ้มรับคำเย้าของสาวในร่างชาย เขารู้เรื่องแล้วค่ะเจ๊แมน เจ๊ไม่อยู่ผมคงเหงา ออดี้เอ่ยขึ้นบ้าง หลังจากหลบหน้าหญิงสาวมาร่วมเดือน ฉันไปสามสี่ปีเองอย่า ไว้กลับมาจะเอาแหม่มมาฝากนะ พัชชาริดาบอกเสียงใส มองชายหนุ่มรุ่นน้องตรงหน้าอย่างพินิจ ก่อนจะเอ่ยขึ้นอย่างเป็นห่วง อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยล่ะ เจ๊ดูแลตัวเองให้ดีเถอะ ออดี้ย้อนกลับด้วยรอยยิ้ม แม้จะยังตัดใจไม่ได้ แต่ชายหนุ่มก็ไม่งมงาย รอคอยในสิ่งที่ไม่มีวันเป็นจริงอีกต่อไปแล้ว ไปอยู่ที่โน่น ไม่ใช่ไปมีกิ๊กเป็นสิบเป็นร้อยนายแสน เดี๋ยวคนทางนี้บินไปจัดการถึงที่นะขอบอก <laughs> มากไปแล้วพี่ยศ เห็นแสนรักเป็นคนยังไงเนี่ย เอ แต่จะว่าไปแล้วมันก็ดีนะ มีกิ๊กไปพลางๆ น่าสนใจแฮะ หญิงสาวทำท่าคิดตาม ดวงตาเป็นประกาย พลยศร้องห้ามแทบไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ย อย่าทำบ้าๆนะเว้ยไอ้แสน สงสารอายุมัน เพื่อนฉันมันยิ่งจริงจังอยู่ อย่าทำให้มันอกหักเชียวนะ <laughs> ไม่หรอกนะ พี่ยศน่ะ ดูแลเพื่อนพี่ดีๆเถอะ แอบมีอีหนูวันไหน แสนรักหาสามีฝรั่งจริงๆด้วย เออ ให้มันได้อย่างนี้สิวะ ถ้าอย่างนั้นแสนรักขอลาทุกคนตรงนี้นะคะ โชคดีนะเจ๊ รีบเรียนรีบกลับล่ะ ออดี้เอ่ยขึ้นเป็นประโยคสุดท้าย พัชชาริดาจึงหันไปยิ้มให้อย่างจริงใจ จากนั้นหญิงสาวก็ขับรถไปหาจีรายุที่บริษัท ตามความต้องการของชายหนุ่ม เมื่อถึงเวลาพักเที่ยง ท่านประธานหนุ่มก็พาภรรยาสาว ออกไปทานข้าวกลางวัน ก่อนจะจัดการ พาร่างบางเข้าห้างดัง เพื่อซื้อเสื้อผ้า ชุดใหม่สำหรับไปอยู่ต่างประเทศ แม้ว่าพัชชาริดาจะคัดค้าน ทว่าคนบงการก็ไม่ยอมฟัง ชุดนอนฉันมีเยอะแล้ว ไม่ต้องซื้อ หญิงสาวแย่งชุดนอนในมือของชายหนุ่ม มาถือเอาไว้ จีรายุมองคนห้ามนิ่ง ก่อนจะบอกเหตุผลในที่สุด ชุดนอนที่คุณมี ผมไม่อยากให้เอาไปใส่ที่นู่น มันไม่ปลอดภัย ตอนกลางคืน ใครก็จะมาเห็น อย่าหึงไม่เข้าเรื่องสิ ผมไม่ได้หึงไม่เข้าเรื่อง ผมเป็นห่วงคุณ อย่าใส่ชุดพวกนั้นเลย น่าแสนรัก จีรายุเอ่ยเสียงเบา ก่อนจะคว้าเอวบางเข้ามาแนบชิด ด้านคนถูกขอร้องตรงๆ เมื่อเห็นความประสงค์ดีของสามี ก็อดเห็นใจเขาไม่ได้ หญิงสาวจึงเงยหน้าขึ้นสบตาคมนิ่ง อย่างขอบคุณ ก็ได้ค่ะ เมื่อหญิงสาวยอมทำตามความต้องการ ชายหนุ่มจึงจัดการทุกอย่างที่เห็นว่าสมควร และเหมาะสมกับคนตัวเล็ก จากนั้นก็กลับเข้าบริษัทในช่วงบ่ายสองโมง โดยมีร่างบางติดกายไปด้วย ทำให้พนักงานหลายคนที่เห็นจีรายุพาหญิงสาวเข้าบริษัท ต่างพากันมองด้วยความอิจฉาในความเหมาะสมของคนทั้งคู่ พัชชาริดา นั่งรอสามีทำงานอยู่ที่โซฟามุมเดิม ตอนแรกหญิงสาวนั่งเล่นโน้ตบุ๊กของชายหนุ่มไปพลางๆ ก่อนจะหยิบนิตยสารขึ้นมาอ่าน แต่ก็ให้ความสนใจได้ไม่นาน เพราะในห้องนี้มีแต่นิตยสารเกี่ยวกับธุรกิจแทบทั้งสิ้น เมื่อทุกอย่างไม่อยู่ในความสนใจ คนรอสามีจึงเอนกาย นอนตากแอร์เย็นฉ่ำ ก่อนจะผล็อยหลับไปโดยไม่รู้ตัว จีรายุพยายามจัดการกับเอกสารกองพะเนิน ด้วยความเร่งรีบและรวดเร็ว หากพอเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้ง ก็พบหญิงสาวที่เขาดึงตัวให้เข้ามาอยู่ด้วยกว่าครึ่งวัน นอนหลับไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อทำงานเสร็จ ร่างสูงจึงเดินเข้าไปหาภรรยาสาวอย่างเบาที่สุด ก่อนจะย่อตัวลงนั่งยองๆ เพื่อจ้องหน้าคนหลับอย่างต้องการจดจำภาพนี้เอาไว้ ผมรักคุณ เสียงทุ้มกระซิบเบาๆ แต่คนหลับไม่ได้ยิน นอกจากอยู่ในนิทารมอย่างมีความสุข เห็นร่างบางขยับตัว จีรายุจึงหยิบโทรศัพท์มือถือของตนเองออกมา แล้วถ่ายรูปนี้เก็บไว้ดูเวลาคิดถึง แต่เมื่อถ่ายไปได้เพียงสามภาพ ความคิดที่อยากจะจูบปากสวยก็เกิดขึ้น ชายหนุ่มจึงไม่รอช้า ประทับเรียวปากได้รูปลงไปกลีบปากบาง ก่อนจะกดถ่ายภาพเอาไว้เช่นกัน อืม เสียงคลางเบาๆ ก่อนจะลืมตาขึ้นมา เพราะรู้สึกได้ถึงความร้อนบนเรียวปากของตนเอง ทว่าเมื่อหญิงสาวรู้สึกตัว แทนที่จีรายุจะถอนใบหน้าออก ชายหนุ่มกลับตึงใบหน้าสวยด้วยฝ่ามือหนา แล้วมอบจุมพิษแสนหวานและเร่าร้อนให้คนที่เพิ่งตื่นนานเกือบห้านาที ลักกลับหรือไง หญิงสาวต่อว่าหากแต่ไม่จริงจัง คนถูกว่าจึงหัวเราะเบาๆอย่างพอใจ ก่อนจะขึ้นไปนั่งบนโซฟาข้างๆภรรยาสาว หลักฐานล่ะครับ ชิ ไม่มีอ่ะ แล้วนี่ทำงานเสร็จแล้วเหรอคะ พัชชาริดาย่นจมูกใส่คนข้างๆ ก่อนจะถามอย่างจริงจัง เสร็จแล้วครับ จีรายุตอบพร้อมกับดึงร่างบางมากอด มือหนาสอดประสานมือบางเอาไว้ เพื่อถ่ายทอดความรู้สึก อย่าทำแบบนี้สิ ฉันเป็นห่วงคุณนะ พัชชาริดาเงยหน้าขึ้นมองเจ้าของอ้อมกอดด้วยสายตาห่วงใย ตอนนี้ ผมรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเด็กชายอายุสิบห้า ที่ต้องจากผู้หญิงที่ตัวเองรัก เพราะเธอต้องย้ายโรงเรียน <laughs> เหมือนฉันกำลังรังแกเด็กเลยเนอะ พัชชาริดาพูดติดตลกเพื่อทำลายบรรยากาศเวิ้งว้าง หากกลับไม่ช่วยให้น้ำเสียงของคนตัวโตดีขึ้นแม้แต่น้อย ผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับ ไม่คิดเลยว่าผมจะรักคุณได้ขนาดนี้ เป็นห่วงทุกเรื่อง ใส่ใจทุกรายละเอียด แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ จนทุกอย่างของคุณกลายเป็นชีวิตประจำวันของผมไปซะแล้ว ขอบคุณนะคะ สำหรับความรักที่คุณมีให้ฉัน คุณก็รู้ไว้เช่นกัน ว่าถึงแม้จะมีผู้ชายมากมายมาจีบฉัน แต่ผู้ชายเพียงคนเดียวที่ได้หัวใจของฉัน มีเพียงแค่คนเดียว ก็คือคุณ ฉันรู้ว่าคุณกำลังกลัว ฉันเองก็กลัว แต่ฉันเชื่อใจคุณ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เอง ว่าคำพูดของเราเป็นความจริง หรือเป็นเพียงความรู้สึกเพียงชั่ววูบ ขอแค่คุณเชื่อใจฉัน ผมเชื่อใจคุณแสนรัก ชายหนุ่มบอกอย่างหนักแน่น พร้อมกับยิ้มบางๆ ให้คนในอ้อมแขน พัชชาริดาจึงยิ้มตอบ คลายมือออกจากมือหนา เพื่อโอบรอบคอสามี อย่างยืนยันในคำพูด หลังจากวันนั้น ทั้งสองคนก็ใช้เวลาร่วมกันอย่างคุ้มค่าที่สุด พัชชาริดามักจะตามจีรายุไปที่ทำงานแทบทุกวัน จนทุกคนในบริษัทเห็นเป็นภาพชินตา ตกกลางคืน ทั้งสองคนก็ให้ความอบอุ่นแก่กันและกัน ด้วยอ้อมแขนของอีกฝ่าย กระทั่งคืนสุดท้าย จีรายุจึงได้แต่นอนจ้องใบหน้าสวยของภรรยาสาวอย่างอาวรณ์ นิ้วเรียวยาว เกลี่ยแก้มเนียนเบาๆ อย่างอ่อนโยน พัชชาริดาจึงลืมตาขึ้นมามองศพ พลางยื่นมือเล็กไปจับแก้มสากของคนตรงหน้า ถ้าได้พรสามข้อในคืนนี้ คุณจะขออะไรคะ หญิงสาวเอ่ยขึ้นอย่างไม่มีปลี่มีขลุ่ย ขอให้คุณอยู่กับผมไม่ไปไหน พรข้อนี้จะเป็นจริงในอีกสี่ปีข้างหน้า ข้อต่อไปล่ะคะ หญิงสาวถามต่อ อยากให้คุณดูแลตัวเองให้ดี รอดพ้นจากอันตรายทั้งปวง คุณยุ คนให้พรเรียกชื่อสามีอย่างอึ้งๆ จีรายุจึงพูดต่อ ข้อสุดท้าย ขอให้คุณทำทุกอย่างให้เต็มที่ ประสบความสำเร็จอย่างที่ใฝ่ฝัน และกลับมาหาผมอย่างปลอดภัย เมื่อฟังมาถึงพรข้อสุดท้ายที่ชายหนุ่มขอ ก็ทำเอาคนให้พรกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ พัชชาริดายิ้มทั้งน้ำตา ก่อนจะกอดชายหนุ่มด้วยความตื้นตัน เด็กขี้แย เริ่มเห็นความดีของผมแล้วใช่ไหม คนบ้า ทำแบบนี้ฉันก็คิดถึงคุณแย่นะสิ หญิงสาวต่อว่าเสียงอู้อี้ จีรายุยิ้มบางๆ ฝ่ามือใหญ่ ลูบศีรษะเล็กอย่างปลอบโยน ผมจะรอคุณนะ แสนรัก ขอแค่คุณบอก บางทีฉันอาจจะเปลี่ยนใจ ไม่ไปแล้วก็ได้ จีรายุส่ายหน้าทันทีที่พัชชาริดาพูดจบ อย่าเปลี่ยนใจ เพราะนั่นเป็นความฝันของคุณ รู้ไหม ทำไมผมถึงไม่ห้ามคุณ พัชชาริดาส่ายหน้าก่อนจะเอ่ยถาม ทำไมคะ เพราะผมเองก็เคยมีความฝัน ความจริงแล้ว ที่บ้านของผมก็มีธุรกิจหลัก คือบ่อน้ำมันที่ดูไบ แต่ผมชอบรถมากกว่า เลยเลือกที่จะเรียนวิศวะ แต่ก็เรียนบริหารควบไปด้วย ผมอยากสร้างรถดีๆ สักคันด้วยตัวเอง ผมเริ่มเรียน แล้วก็สร้างมันมาหลายปี กว่าจะออกมาเป็นรูปเป็นร่าง และได้ผลิตเป็นรถยนต์คันนี้ออกมา แล้วตอนนี้บ่อน้ำมันที่ว่าใครดูล่ะคะ หญิงสาวถามอย่างให้ความสนใจ เจ้าวัด น้องชายของผมครับ อ๋อ แล้วคุณไม่คิดจะไปดูแลบ่อน้ำมันช่วยน้องเหรอคะ <laughs> ไม่ละ ไว้มีปัญหาหนักๆค่อยไป แต่ส่วนมากเจ้าวัดมันก็ดูแลของมันได้ อีกอย่าง ป้าก็คอยให้ความช่วยเหลืออยู่ห่างๆ ผมเลยไม่ต้องยุ่งอะไรมาก แต่คุณนี่เก่งนะคะ ที่ผลิตรถยนต์คันหรูออกมาได้ขนาดนั้น ฉันภูมิใจจัง ที่มีสามีทั้งหล่อทั้งเก่งแบบนี้ อยากรู้จริงๆ ว่าคุณรอดมือยายแม่มดนั่นมาได้ยังไง แถมยังไม่เคยจี๊ดจ๊ากับใครอีกต่างหาก คนภูมิใจหลอกถามอย่างเนียนๆ ทว่าคนเป็นสามีก็รู้ทัน แต่ชายหนุ่มกลับทำราวกับตามคนตัวเล็กไม่ทัน จอมแสบจึงได้ใจถามสารพัดเรื่องเกี่ยวกับคนตัวโต ซึ่งชายหนุ่มก็ตอบตามความจริงทุกอย่าง อาจจะเป็นเพราะผมเห็นป้ากับแม่มั้งครับ พวกท่านไม่เคยมีคนอื่นเลย มันเลยทำให้ครอบครัวของเรามีความสุขมาตลอด และที่สำคัญ ผมไม่อยากเอาเปรียบใคร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้หญิง ผมถือว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติ แสดงว่าคุณไม่ให้เกียรติฉันเลยสิ ทียายแม่มดนั่นนะ ทนุถนอมเหลือเกิน ทีฉันทำไมไม่รอให้แต่งงานก่อน คนจับผิดเอ่ยประชดทันควัน จีรายุอดขันเสียงแหลมๆของคนตรงหน้าไม่ได้ โดยเฉพาะเมื่อนึกถึงคืนแรกของเขาและเธอ ไม่รู้สิ ผมกลัวคนอื่นได้คุณไปมั้ง แหวะ ไม่เชื่อหรอก พัชชาริดาสะบัดหน้าหนี พร้อมกับพลิกกาย หันหลังให้ชายหนุ่มอย่างงอนๆ ร่างบางจึงถูกลำแขนแกร่ง รั้งเข้ามาชิดอก และกอดเบาๆอย่างทนุถนอม ตามที่เธอต้องการ นอกจากจะกลัวคุณหลุดมือแล้ว ผมยังแพ้เวลาโดนคุณยั่วด้วยนะ ไม่รู้ทำไม เห็นทีไรก็ทนไม่ไหวซะทุกที เสียงทุ้มกระซิบข้างหูคนงอนเบาๆ พัชชาริดาจึงยิ้มออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ ก่อนจะหุบลงฉับพลัน เมื่อถูกถามถึงเรื่องอดีตของตัวเองบ้าง แล้วคุณล่ะ มีคนมาจีบเยอะแยะ แต่ทำไมถึงไม่ตกลงปลงใจกับใครสักคน ก็ไม่มีใครถูกใจร้อยเปอร์เซ็นต์นี่นา บางคนก็หล่อ แต่นิสัยแย่ บางคนนิสัยดี แต่หน้าตาดูไม่ได้ บางคนหน้าตาดี นิสัยดี แต่การศึกษาก็ไม่ได้ นี่เป็นเหตุผลที่คุณเลือกผม จีรายุถามยิ้มยิ้ม พัชชาริดาจึงหันมาย่นจมูกใส่อย่างหมั่นไส้ ฉันตกกระไดพลอยโจรต่างหาก ผมขอพรข้อที่สี่ได้ไหม จู่ๆจีรายุก็เอ่ยถามเสียงเบา แต่ยังไม่ทันที่พัชชาริดาจะได้ตอบ เรียวปากนุ่มก็ประกบปิดช่องทางเสียดื้อๆ คนที่ยังไม่ทันตั้งตัว แทบสำลักลมหายใจตัวเอง ก่อนจะเปลี่ยนเป็นโอบรอบคอแกร่งของชายหนุ่มในเวลาต่อมา พัชชาริดาปล่อยให้คนตัวโตทำทุกอย่างตามที่เขาต้องการ และตอบสนองชายหนุ่มอย่างเต็มใจ โดยเฉพาะจูบแสนหวานที่นับวันจะยิ่งทวีความเร่าร้อนตามความสนิทสนมและเคยชินของร่างกาย มือเล็ก ลูบไล้แผ่นหลังที่ปกคลุมด้วยผ้าเนื้อดีอย่างเผลอไผล ก่อนเลื่อนไปกำกลุ่มผมดกดำของเขา เมื่อใบหน้าหล่อเหลา แต่ไล้ลงมาซอกคอหอมกลุ่น จมูกคมทำหน้าที่สอดประสานกับริมฝีปากอันเร่าร้อน ที่ขบเม้มนวลเนื้อเนียนละเอียดดุจแพรไหม ด้วยความหลงไหล ชายหนุ่มค่อยๆเลื่อนใบหน้าขึ้นไปครอบครองประทุมงาม ฝังจูบลงไปอย่างแสนรัก เขี้ยวอันแหลมคม ขบกัดแขนเล็กเบาๆอย่างหยอกเอิน พัชชาริดาจึงยิ้มออกมาอย่างชอบใจ ก่อนที่มือเล็กจะเป็นฝ่ายทำให้คนตัวโตได้ยิ้มบ้าง ไปอยู่ที่โน่น ห้ามดื่มแอลกอฮอล์เด็ดขาด แล้วห้ามจูบกับฝรั่งที่ไหนด้วย เข้าใจไหมครับ จีรายุสั่งเสียงเฉียบ สายตาคมซ่อนแววหวาน มองร่างสวยสะพรั่งตรงหน้าอย่างเสน่หา เมื่อพัชชาริดาพยักหน้า คนสั่งจึงก้มลงจูบซอกคอขาวอีกครั้ง หากคราวนี้ ยาวนานและเร่าร้อนยิ่งกว่าเดิม ภรรยาสาวผวาเฮือก ครั้งแล้วครั้งเล่า เมื่อถูกความร้อนสลับเย็นจากชายหนุ่ม พร่างพรมไปทั่วทั้งตัว เพียงไม่นาน ร่างทั้งสองก็อยู่ในสภาพไร้อาภรณ์ ต่างฝ่ายต่างมอบความสุขให้แก่กัน ราวกับจะสื่อความรู้สึก ส่วนลึกที่มีให้อีกฝ่ายได้รับรู้ ต่อเมื่อทุกอย่างดำเนินมาถึงปลายทาง ร่างทั้งสองจึงเกาะเกี่ยวไปด้วยกัน ยังวิมานสีรุ้ง หญิงสาวโอบกอดร่างหนาอย่างรักใคร่ รอยยิ้มบางๆ เผยออกมาเมื่อได้รับจูบสุดท้ายจากสามี ก่อนจะผล็อยหลับไปในที่สุด แต่ถึงแม้ทั้งสองคนจะหลับไปในนิทรารมณ์ แต่ความรู้สึกที่มีกลับไม่เคยหลับไหลตามไป เพราะต่างฝ่ายต่างก็ให้คำมั่นในใจ ว่าจะรักและมีเพียงคนในอ้อมกอดตลอดไป จบตอนแล้ว หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ และสามารถกดคอมเมนต์ ติชมให้คำแนะนำได้นะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบคลิปค่ะ